เตรียมใจพร้อมหรือยังจะรักพี่ สองชีวิตจะร่วมทางไม่หวั่นไหว ส่วนพี่ร้อยเปอร์เซ็นต์พร้อมเต็มใจ ยากเพียงไร จะไม่แค่แม้ นิดเดียว หนทางเที่ยวมีหลายทาง ตัดทุกทางอายบอกเกี่ยว เจ้าผู้เดียว ที่เลี้ยงได้ สิจนให้ พี่บ่แดง สมควรแพ้ โอ้ย คนงาม เอ่ย สวัสดีค่ะสวัสดีคุณรัตนศิลป์ค่ะ พร้อมหรือยังละความหวังของเราพร้อมหรือยังสิ่งที่หวังพันหอชายก็รอฝ่ายหญิงน้องให้ตอบ พร้อมไหมจ๊ะจะร่วมทางชีวิต เชื่อสนิทไม่แบ่งฉันกาหรือคงถ้าให้น้องให้น้องบอกตามตรงส่วนพี่จอดจงพร้อมจะมอบ ด้วยจนแต่ไม่คิด ได้เจ้าคิดถือว่าได้เพื่อนแสนดีหลังสู่ฟ้าหน้าดูดิตามทีเรื่องเงินมีกันอ้อนเรือไม่ เหนื่อย ส่วนว่าเอ๋ยใจยังฟังพร้อมหรือยังละน้องพี่นี่พี่พอทำพนองมาแบกลักตุนสาธุบุญแม่กินอย่างอันอย่างที่หวังให้น้องเอาละสองคนจะเอาแบบที่พาไปทำยาเอาก็ตามเงินไปยังไปเอา เจ้าป่วยไปคอยชอบแอนให้เจ้าซับซับแอนแอนไปทำเอาไอ้กายถนนหลายเส้นมันเห็นกันบกองอยู่ทางหลังแอนมองทางหน้ากันคงที่ใจ ฟ้าอวยพรให้เขาตามสมัยอนาคตไกลคงไม่เศร้าไม่เหงาพี่บ้า ยังเจ้าเอาพี่จะเฝ้าเช็ดน้ำตาตอบหน่อยเถอะนะพี่พร้อมหรือยังเอา นะ พี่มาเสียอก แต่บ้านที่พ่ออยู่ไกลพี่มาเสียใจตั้งแต่บ้านที่อยู่ห่างพี่พ่ออยากต่อหลังหาเงินเอาไปใส่พี่พ่ออยากตาโนอนบ้านใส่กันกระจังบ่แก้มมันวันสองเอาหัก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
รางวัลน้ำใจที่มอบให้
ความหักความแพงพี่น้องเมืองขอนแก่นเฮา
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับโอ้ดีหลายดีหลาย <laughs> เสียหนุ่มครับศิลปินนักแสดงแดนเซอร์เข้าเฮาเดี๋ยวนี้เป็นเป็นเฒ่าแก่แล้ว
ครับ โอ้สุดยอด เป็นเฒ่าแก่แล้วนะครับ
อ่าเป็นเฒ่าแก่แล้วร่ำรวยแล้ว
ออกไปจากรัตนศิลป์เป็นเฒ่าแก่หลายคนแล้ว
ครับ
นะครับร่ำรวยหลายคนนะครับขอบคุณแทนน้องไออุ่นนะครับแฟนคลับน้องไออุ่นโทรมาถามหลายทักมาถามกันหลายในเพจบ้านรัตนศิลป์นะครับในเพจรัตนศิลป์
โอเคครับ ครับ ครับ คุณโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับ โอ้โอ้
หล่นมือแล้วลูกหล่นมือแล้วโอ้
เออนะครับ
ดีหลายดีหลาย
ติดตามน้องไออุ่นนะครับจากรัตนศิลป์เพิ่นมาเรียนร้องเรียนล่ำนะครับอยากเรียนล่ำเพื่อนเอ้าได้คือกันบ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาเข้ากับหากินเข้ากับหากินน้ำเล็กหน่อยสิแล้วเนาะบ่ต้องเข้าไปดอกลูกพ่อสิพาหาเงินยืนอยู่นี่ละ
เดี๋ยวมันสิลงกัน ขอบคุณครับโอ้ว่างหันอบอุ่นบ้านนี้อบอุ่นก็เก่า
ครับ ครับ
พ่อพี่น้องให้กำลังใจนะครับ
ใช่ครับ
ให้โอกาสลูกหลานนะครับนี่คือต้นกล้านะครับลูกๆรัตนศิลปิตาเทรานะครับฝากเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอีกคนหนึ่งพ่อหนึ่งสุรชาติ
สอนล่ำให้
สอนล่ำให้เล่นเล่นล่ำไหนเลี่ยนยากบ่ลูก
บ่ได้ง่ายครับ แล้วก็บ่ได้ยากครับ
บ่ได้ง่ายบ่ได้ยากเพราะว่าเขาตั้งใจ
แม่นครับต้องใช้เวลาฝึกฝนครับ
โอ้มีว่าจะได้ฝึกฝนตั้งใจแม่นบ่ลูก
แม่นครับ
ครับ
เนี่ยสุดยอดขนาดเพื่อเป็นการการันตีล่ำสู่พี่น้องฟังจากน้อยๆพอสังเกตได้ลูกเอา
อ่า
ได้ครับ
เป็นล่ำพื้น
เออแบบล่ำพื้นเนาะ
เป็นล่ำพื้นแบบอินตา
แบบอินตา
นะครับ สำหรับผมก็ยากสุดยอดละน้องไออุ่นว่าไงเพราะเพิ่นมีพรสวรรค์พี่น้อง
วันธนากาบก้มทุนบาทุลีก่อนประทานพรวอนขอขอพระคุณปางนี้แม่นวลาตีลำวางคำกอดฟอนเอ็นพระหัตถ์แฟนยกไว้ มอนนมเหนียวจ้า ยกมือยกใส่หน้าขานิ่งแห่งความหลังคุณครูบาเคยสอนแต่งก่อนหอนเลืองนำว่าอินตาเจ้าบ่พันก่อนคนเก่าเพิ่นหักสอนแต่เขาเดิมเรื่องก่อนคนก่อนใดเพิ่นคิดคนออกมาว่าจนหมดจนถึงเข้าอนาคตสัวการกลายสิ้น วิญญาณลอยเมืองฟ้า เวหาสูงสัวยกมือขึ้นเหนือหัว ขอจงมาเลี่ยมกุมกวบไว้อย่าสุลืม แม่นเพิ่นละสัวเมียนก็คือดังบ่ทันตาย คุณความนี้เหลือหลายก็ลื่นพ้นนทางคาย แม่นไปล้ำทางใด ผมขอย่อมือไหว วอนนำถึงที่คุณความดีฝากไว้บ่ลืมได้ง่ายได้ เทพในเขตคายรักษาโลกโลกา ขอจงนำความมาอย่าสลง นอกทางเลือง
สู้ๆให้ร้านหน่อยครับพี่น้อง
ขอบคุณหลายๆคร
คุณคัรับ
บโอ้สุดยอด
อันนี้เป็นล่ำเพื่อน
ปกติก็รับเป็นกุมารพร้อมนี่
ครับปกติ
ทุกคืน
ถ้ามีล่ำเรืองต่อก่อนกับเป็นกุมารน้อยเป็นพระเอกน้อย
อ่า เป็นกุมารหน่อยเป็นพระเอกหน่อย
คือตีเบิดขึ้น
ถือตีเบิร์ดขึ้น
ย่ามมือเสาไปโรงเรียนเซย
เป็นโรงเรียนเสย
<laughs> บางลาเรียนอยู่เรียนไหนก็ลูก โรงเรียนไหน
อยู่สีฐานครับ
บ้านสีฐานเฮานี่เอง
โอ้อยู่โรงเรียนบ้านศรีฐานเท่าเมือง
ครับเทศบาลบ้านสีฐานครับ
คนขอนแก่นนี่สุดยอด
อ๋อ สุดยอดสุดยอด
บ้านนี้ฟังล่ำพื้นเงาๆมวนๆใส่ทำนองอิงอ้อยแล้วอยากฟังแบบโจโจแบบกาเต้นก่อนสมัยก่อน
อ๋อแบบการเต้นก่อนเอาว่าได้เพราะรูปแบบการเต้นก่อน
มา
ครับ
เอาเรียนน้ำพอก้อนน้ำคู่ครับพี่น้อง มีลูกมีหลานอยากคัดเรียนเป็นหมอลำ
เอามาฝากไว้กับรัตนศิลป์
เป็นลูกเป็นหลานกับรัตนศิลป์ครับ
ฝึกซ้อมฝึกสอนโดยหัวหน้าหนึ่งสุรชาติครับ